ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพอกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องวันพุธที่ยี่สิบสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สามหกศูนย์ เจ็ดสองสอง ครับเลขล่างก็ออกศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ศูนย์เจ็ดเสียดายเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่เข้าอยู่แต่ว่าปู่เน้นผิดตัวเนาะพี่น้อง ครับแต่ว่าก็มีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มา ตามเลขปู่ศูนย์เจ็ดให้ได้เด้อว่าซั่นพอดีปู่ส่งมาให้แล้วพี่น้อง นี่ครับเมื่อคืนวันพุธเนาะพี่น้องเนาะยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สามพี่น้อง มาออกสองสองนะพี่น้อง ครับ มันมีเป่าอยู่สองสองกับสามสามพี่น้องมาสองสอง ครับ เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง ครับ บนล่างวิ่งรูด สี่กับห้านะครับ ครับปูเนี่ยในที่หาได้พี่น้อง แต่ว่าหลักสี่เฮาก็เขาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนปูจับคู่พี่น้อง สี่ห้า ห้าห้า หกห้านะครับ สี่หก ห้าหก มีเป่าไม้แล้วพี่น้องห้าห้ากับหกหก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ดนะครับ เก่าสุดเก่าหางคือเก่าพี่น้อง ครับปูเน้นที่หาเนาะพี่น้องเนาะ สี่ห้า ห้าห้า หกห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ครับติดหาเนาะพี่น้อง มึกกระเบิดพี่น้องเลย <laughs> เอาหลักสี่ได้อพี่น้องเด้อหลักสี่ เบิ่งเอานำเนาะพี่น้องเนาะหลักสี่ก็มีแต่สี่หกกับสี่เจ็ดตัวพี่น้อง ครับเป่าไว้เด้อพี่น้องเนาะห้าห้ากับหกหกนำนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่บ่เข้าบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะเน้นผิดตัว เอาวันนี้ก็ขอให้ปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนายี่สิบสองสิงหาคมหกแปด สี่กับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง สี่ห้า ห้าห้าหกห้า สี่หกห้าหกหกหก สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ด ครับปูศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปังอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม